ขยี้อนิเมะขอเสนอสัประยุทธ์ทะลุฟ้าภาคทวีปมัชฉิมตอนที่สามร้อยห้าสิบแสงแดดสาดทะแยงดวงอาทิตย์ค่อยๆต่ำลงปลดปล่อยไอร้อนระอุสุดท้ายให้แก่มหาพิภพผืนนี้ประตูไม้ไผ่ที่ปิดสนิทนั้นในที่สุดก็ถูกเปิดออกเซียวอี้เซียนเดินเข้ามาพร้อมกับมองดูเซียวเหยียนที่นอนอยู่บนเตียง เป็นอย่างไรบ้าง ไม่สาหัสมากนักแค่เสียพลังไปมากส่วนพลังดัชนีมหามรณานั้นก็ได้ควินเอ๋อช่วยขจัดออกไปจากร่างกายให้แล้ว เซียวเหยียนที่นอนอยู่บนเตียงหลังจากพักฟื้น สองสาม ชั่วโมงอาการของเขาก็เริ่มดีขึ้นเฮ้ยเดิมทีข้าเองก็คิดว่าไม่น่าจะอนาถขนาดนี้แต่เพราะระยะห่างของแต่ละระดับชั้นนับวันยิ่งก้าวข้ามยากขึ้นทุกทีเซียวเหยียนถอนหายใจการเลื่อนพลังของเขายิ่งอยู่ระดับสูงมากเท่าไหร่การต่อสู้ข้ามระดับชั้นก็จะยากมากขึ้นเท่านั้น เพราะว่าตั้งแต่ระดับเซียนพยุทธ์ห้าดาวขึ้นไป ทุกหนึ่งดาวนั้นจะมีระยะห่างที่ค่อนข้างกว้างใหญ่ถ้าเกิดเป็นระดับเซียนพยุทธ์ทั่วไปไม่สามารถต่อสู้ข้ามระดับได้อย่างแน่นอนและคู่ต่อสู้ของเซียวเหยียนครั้งนี้ก็เป็นคู่ต่อสู้ที่มีทั้งทักษะยุทธชั้นฟ้าและเคล็ดวิชาชั้นฟ้าถือว่าเป็นตัวน่ารำคาญตัวหนึ่ง การต่อสู้แบบนี้เซียวเหยียนสามารถคว้าชัยชนะได้ก็จริงแต่นี่ก็เหนือความคาดหมายมากแล้ว เซียวเอี้ยเซียนก็เลยพูดว่า แน่นอนอยู่แล้วถ้าเจ้าอยู่ระดับเดียวกับกูเหยาเกรงว่าเขาไม่มีแม้แต่เรี่ยวแรงจะตอบโต้เจ้าได้ซ้ำสำหรับคำพูดของเซียวเอี้ยเซียนนั้นเซียวเหยียนไม่ได้ปฏิเสธหรือไม่ได้ตอบรับเขาเพียงพูดว่าควินเอ๋อไปไหนแล้วล่ะ นางกลับไปแล้วบอกว่าอีกสองวันจะได้เวลาเปิดสุสานสวรรค์ เซียวเอี้ยเซียนบอกขึ้น สุสานสวรรค์ พอได้ยินแบบนี้เซียวเหยียนเองก็ตื่นเต้นเขาเองมาพิภพกู่รอบนี้เป้าหมายก็คือสุสานสวรรค์ของบรรพบุรุษเสี่ยวเกียนหัวเซียนเคยบอกไว้ว่าในสุสานสวรรค์นั้นมีสุสานของเสี่ยวเกวียนอยู่ถ้าเขาสามารถเข้าไปที่นั่นได้เขาอาจจะได้ประโยชน์มากมายในห้องโถงใหญ่ของตระกูลกู่ตอนนี้ แสงไฟสว่างไสวเหล่าบรรดาผู้อาวุโสมากมายกำลังนั่งอยู่บนโต๊ะเหมือนพวกเขากำลังหารือเกี่ยวกับเรื่องอะไรบางอย่างและเรื่องนี้น่าจะเป็นเรื่องตึงเครียดด้วย ถัดจากนี้สิ่งที่พวกเราจะหารือกันก็คือเรื่องการเปิดสุสานสวรรค์ทุกคนคงทราบกันดีตระกูลบรรพกาลทั้งแปดได้รับสิทธิ์ตระกูลละสองที่นั่ง แต่คราวนี้ตระกูลหลิงไม่มีใครมาก็เท่ากับว่าว่างไปสองที่ตามกฎแล้วตระกูลกู่ของเราสามารถสวมแทนได้ซึ่งเท่ากับว่าตระกูลกู่ได้รับสิทธิ์สี่ที่นั่ง มุมหนึ่งของโต๊ะประชุมผู้อาวุโสทงเสียนพูดขึ้น แต่รอบนี้ตระกูลกู่เรามีคนที่จะเข้าไปถึงหกคนด้วยกัน เท่ากับว่ายังขาดอีกสองที่ ผู้อาวุโสท่านหนึ่งพูดขึ้น รายชื่อตระกูลเสี่ยว ไม่ใช่ว่าตระกูลกู่เราสวมแทนมาตลอดหรือ ถ้าบวกเข้าไปก็พอดี กู่เฉียนกับผู้อาวุโสอีกสองสามคนเสนอแนะขึ้นมา แต่รอบนี้ตระกูลกู่ก็มีเสี่ยวเหยียนมาคนหนึ่ง เราจะทำแบบเดิมไม่ได้ ผู้อาวุโสคนหนึ่งก็แย้งขึ้น ตระกูลเสี่ยวตกต่ำไปนานแล้ว อันที่จริงไม่นับเป็นแปดตระกูลบรรพกาลตั้งนานแล้วด้วย ตัดทิ้งไปก็ไม่เห็นเป็นไร ข้าคิดว่าเสี่ยวเหยียนน่าจะเข้าใจ ผู้อาวุโสกู่ซ่านที่ไม่ค่อยลงรอยกับเสี่ยวเหยียนพูดขึ้นมา พอได้ยินแบบนั้นผู้อาวุโสบางส่วนในห้องประชุมนี้ก็เห็นด้วย ผู้อาวุโสทงเสียนเองก็กำลังใช้ความคิดว่าจะหาทางออกแบบใดดี ประตูที่ปิดสนิทก็ถูกเปิดออกอย่างแรง องครักษ์ที่อยู่แถวนั้นกำลังจะตะโกนด่ากลับพบว่ามีแสงสีรุ้งเจิดจ้าปรากฏเบื้องหน้าพวกเขาถึงขั้นที่ว่าพวกเขาเองยังต้องคุกเข่าลง ผู้อาวุโสกู่ซานนับตั้งแต่คนตระกูลเสี่ยวออกจากทวีปมัชฉิม ตระกูลกู่เราก็ยึดครองรายชื่อของพวกเขามาตลอด เวลานี้มีคนตระกูลกู่มาคนหนึ่ง แต่ท่านยังคงไม่ยอมมอบสิทธิ์แม้แต่รายชื่อเดียว นี่ออกจะหนักข้อเกินไปแล้ว ประกายแสงสีรุ้งนั้นสาดส่องเข้ามาในห้องโถง แผ่รัศมีปกคลุมเหล่าบรรดาผู้อาวุโสทั้งหมด ตามด้วยเสียงเย็นชาเสียงหนึ่ง ขณะที่ประกายแสงสีรุ้งนั้นปกคลุมทั่วโถงใหญ่ ผู้อาวุโสหลายคนก็มีสีหน้าเปลี่ยนไป เนื้อตัวสั่นเทาอย่างไม่เป็นที่สังเกต ศักดานุภาพแห่งสายโลหิตชนิดนี้ หากไม่เป็นเพราะพวกเขามีพลังฝีมือกล้าแข็ง คงจะเข่าทรุดลงไปแล้ว เหมือนกับพวกองครักษ์ควินเอ๋อผู้อาวุโสบางส่วนพอเห็นแบบนี้ก็อดจะหัวเราะไม่ได้ นอกจากควินเอ๋อก็คงไม่มีใครกล้าปลดปล่อยรังสีกดดันต่อหน้าพวกเขา และภายใต้สายตามากมายของเหล่าบรรดาผู้อาวุโสนั้น ควินเอ๋อก็เดินเข้ามากลางห้องโถงแห่งนี้ เฮ้ย ควินเอ๋อเก็บยันลงก่อนเถิด ผู้อาวุโสทงเสียนถอนหายใจ พร้อมกับมองไปที่ใบหน้าของเหล่าบรรดาผู้อาวุโสอีกหลายคน ที่ตอนนี้ใบหน้าซีดเผือกกันเป็นแถว พอได้ยินคำพูดของผู้อาวุโสทงเสียนนั้น ควินเอ๋อเองก็เก็บยันไป และเดินเข้าไปถึงหน้าโต๊ะประชุม ในดวงตาของนางตอนนี้มีแต่เพลิงโทสะเต็มไปหมด นางรู้ดี ตาแก่พวกนี้ไม่ยอมรับเสี่ยวเหยียนอย่างง่ายๆแน่ ต่อให้เสี่ยวเหยียนจะแสดงผลงานได้ดีขนาดไหนก็ตาม ยังไงพวกเขาก็ต้องหาทางขัดแข้งขัดขาเสี่ยวเหยียนอย่างแน่ ควินเอ๋อ เจ้าอย่าลืมว่าตัวเองเป็นคนของตระกูลกู่นะ การกระทำสิ่งใดต้องคำนึงถึงตระกูลให้มาก กู่ซ่านตวาดออกมา ผู้อาวุโสกู่ซ่านข้าแม้เป็นคนตระกูลกู่แต่มีบางเรื่องท่านไม่ควรกระทำเกินขอบเขตเรื่องจำพวกรายชื่อตระกูลกู่เราได้เปรียบมากกว่าใครทั้งหมด หนำซ้ำตระกูลเสี่ยวออกจากทวีปมัชฉิมจำนวนรายชื่อของพวกเขาก็ยกให้พวกเราตลอดมาจะว่าไปตระกูลกู่ต่างหากที่ติดค้างน้ำใจพวกเขาแต่เวลานี้มีคนตระกูลเสี่ยวมาที่นี่ท่านเพียงไม่คืนสิทธิ์ให้กับผู้อื่น ยังจะกีดกันเขาอีกเรื่องทำนองนี้ ขอเพียงเป็นคนที่มีจิตใต้สำนึกอยู่บ้างคงจะกระทำไม่ได้แน่นอนควินเอ๋อเองก็จ้องกู่ซ่านวาจาของนางมีทั้งวาจาแดกดันมีทั้งวาจาถะถางทำให้ฝ่ายหลังเนี่ยแทบจะหมดปัญญาโต้ตอบควินเอ๋อที่นี่เป็นห้องประชุมของคณะผู้อาวุโสเจ้าบุกเข้ามาแบบนี้ถือว่าผิดกฎของตระกูล กู่เฉียนพูดขึ้นผู้อาวุโสกู่เฉียนอภิสิทธิ์ของยันสี่ลุงท่านลืมไปแล้วใช่หรือไม่ควินเอ๋อพูดขึ้น พอได้ยินแบบนั้นกูเฉียนเองก็ตกตะลึงตามด้วยกระอักกระอ่วมตามกฎของตระกูลขอเพียงมียันเจ็ดสีศักดิ์ฐานะสูงกว่าผู้อาวุโสธรรมดาโดยทั่วไป การจะเข้าสู่ห้องประชุมนั้นสามารถทำได้ เอาแหละเลิกเถียงกันได้แล้วผู้อาวุโสธงเสียนเห็นแบบนั้นก็ไม่อยากให้เรื่องมันเกินเลยก็เลยพูดขึ้นมา พอได้ยินแบบนั้นทุกคนก็ต่างเงียบปากสายตาทั้งหมดต่างมองไปที่ธงเสียนรอการตัดสินใจของเขา การกีดกันเสี่ยวเหยียนออกไปเป็นการกระทำที่ไม่เหมาะสมมากรายชื่อผู้เข้าสู่ศาลสวรรค์รอบนี้ก็ให้นับรวมเขาเป็นอีกหนึ่งคนตระกูลกู่เรายึดครองสิทธิ์ของพวกเขามานานหลายปี ตอนนี้มอบคืนก็สมควรแล้วและข่าวนี้ตระกูลเสี่ยวก็มีแค่เสี่ยวเหยียนคนเดียว ต่อให้เขาเข้าไปตระกูลกู่เรายังมีรายชื่ออีกตั้งห้าคนนี่นับว่าไม่เลวแล้วทุกท่านก็อย่าคิดมากนักเลยคืนเขาไปเถิด ผู้อาวุโสธงเสียนพูดขึ้นมา พอได้ยินแบบนั้นกู่ซ่านเองก็ไม่พอใจแต่ติดตรงที่ว่าเขาไม่สามารถพูดอะไรได้แล้วตอนนี้ควินเอ๋อมีสายโลหิตชั้นเทพไม่ต้องพูดถึงว่าบิดานางคือประมุขของตระกูลกู่ลำพังแค่สายโลหิตและยันเจ็ดสีที่อยู่ในตัวของนางก็ทำให้คำพูดของนางมีน้ำหนักมากกว่าผู้อาวุโสอย่างพวกเขาไม่รู้กี่เท่าและตอนนี้ก็ไม่มีใครในเหล่าบรรดาผู้อาวุโสกล้าไปตำหนินาง ในเมื่อไม่มีความเห็นอื่นใด ถ้าเป็นแบบนั้นก็ตกลงตามนี้ก็แล้วกันอีกสองวันคือเวลาการเปิดสุสานสวรรค์ควินเอ๋อเจ้าช่วยบอกกับเสี่ยวเหยียนให้เตรียมตัวให้พร้อมด้วยผู้อาวุโสธงเสียนพูดขึ้น ได้ผู้อาวุโสทุกคนรบกวนแล้วควินเอ๋อได้ยินแบบนั้นก็ผงกศีรษะพร้อมกับคำนับเหล่าบรรดาผู้อาวุโสตามธรรมเนียมพร้อมกับหมุนตัวจากไปภายใต้ความหวาดกลัวขององครักษ์ที่นั่งคุกเข่าอยู่พอเห็นควินเอ๋อจากไปแล้วเหล่าบรรดาผู้อาวุโสก็มองหน้ากันเพราะปกติแล้วควินเอ๋อไม่ได้สนใจเรื่องของในตระกูลแม้แต่น้อยนางทำเพียงแค่ว่าฝึกวิชาไปวันๆแต่พอเรื่องดังกล่าวเป็นการพูดถึงเสี่ยวเหยียนนางกลับออกตัวอย่างแรงไม่สนใจใครทั้งนั้นผู้อาวุโสธงเสียนในสุสานสวรรค์ยังมีสุสานของเสี่ยวเกวียนอยู่ด้วย และจนบัดนี้คนตระกูลเราก็ยังไม่เคยมีใครเข้าสู่บริเวณนั้นได้ หลังจากควินเอ๋อไป กูซ่านก็พูดขึ้นมา ได้ยินแบบนั้นผู้อาวุโสธงเสียนกับขมวดคิ้วสุสานของเสี่ยวเกวียนพวกเราเลิกหวังที่จะเข้าไปได้แล้วด้วยฝีมืออันล้ำเลิศของเสี่ยวเกวียนถ้าเขาไม่อยากให้ใครล่วงล้ำเข้าสุสานที่ตกทอดเอาไว้ต่อให้ท่านประมุขตระกูลออกโรงเองก็มีโอกาสสำเร็จไม่เกินห้าส่วนเท่านั้นฉะนั้นอย่าไปคิดให้เสียเวลาดีกว่าเอาแหละเลิกประชุมได้แล้วระยะนี้พิภพกู่เชื้อเชิญผู้แก่งกล้ามากมายเข้ามาพวกเจ้าต้องเพิ่มความระมัดระวังด้วยอย่าให้ใครรบกวนถึงพลเมืองในพิภพกู่ได้ขอรับผู้อาวุโสทั้งหมดต่างรับคำด้วยคำพูดนอบน้อมจากนั้นก็เริ่มลุกจากไป หลังจากผู้อาวุโสเหล่านั้นไปจนหมดแล้วผู้อาวุโสธงเกวียนมองไปภายในห้องโถงนั้นพร้อมกับพูดว่า ทางฝ่ายท่านประมุขมีความเห็นอย่างไรต่อเสี่ยวเหยียนหลังจากผู้อาวุโสธงเกวียนพูดจบก็ปรากฏขั้วอากาศบิดเบี้ยวพร้อมกับร่างของชายชราผู้หนึ่งปรากฏขึ้นมาบริเวณเก้าอี้ เสียงของเขาพูดขึ้นว่าอนาคตสดใส โอ้ผู้อาวุโสธงเกวียนพอได้ยินแบบนั้น ก็ทำให้เขารู้สึกตกใจคนที่มีความสามารถทำให้พวกตาแก่ที่สายตาสูงส่งเหล่านั้นเอ่ยคำพูดเหล่านี้ออกมาได้ ไม่ใช่เรื่องง่ายๆเลยแล้วหยกทัวเซอร์กูตี้เราข้าคิดว่าต้องอยู่บนตัวของเซียวเหยียนอย่างแน่นอนเจ้าสิ่งนี้ถ้าถูกพวกตำหนักเจตพูดได้ไปจะเป็นปัญหายุ่งยากทีเดียว ผู้อาวุโสธงเกวียนนั้นพูดขึ้นมาพอได้ยินแบบนั้นเงาร่างชุดเทาเองก็พิงพนักเก้าอี้เล็กน้อยและพูดว่าไม่ต้องห่วงจะจัดการให้เรียบร้อย เช่นนี้หรือ ผู้อาวุโสธงเกวียนพยักหน้าเล็กน้อยขณะพึมพำเพราะเหมือนเขาจะรู้ว่าไม่น่าจะเป็นเรื่องที่สามารถจัดการได้เพราะนั่นเป็นถึงลูกเขยในอนาคตของตระกูลกูการจะขอของล้ำค่าอย่างหยกทัวเซอร์กูตี้ที่เป็นมรดกตกทอดจากตระกูลเซียวมันไม่ใช่เรื่องง่ายๆโอเคครับเจอโอกาสหน้าคลิปหน้าขอบคุณครับ